โรงเรียนว่าขอเอารถของโรงเรียนนะคะไปส่ง
อ่า
ซาบซึ้งใจอาจารย์มากตอนนั้น
ค่ะถ้าหนูบอกอะไรอาจารย์ได้ตอนนี้หนูจะ
ก็ คือตอนออกมาเนี่ยหนูไม่ได้บอกอาจารย์เลยหนูอยากจะขอโทษ ที่หนูออกมา คือเรื่องของการเรียนนะคะ
ค่ะ
คือแกพยายามผลักดันให้หนูเข้าสู่จุดการศึกษา
ค่ะ
ที่ จบมาชีวิตเราคงจะดีขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
หนูก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้
ค่ะ
อยากจะขอโทษอาจารย์จริงๆที่ไม่กล้าบอกอาจารย์เลย
ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ทราบแล้วค่ะอาจารย์คืออาจารย์ทราบผ่านน้องสาว
อือฮึ
คือบอกน้องสาวไปแต่คือหนูไม่กล้าไปหาอาจารย์คือ มัน ความรู้สึกเราทำเหมือนเราทำให้อาจารย์ผิดหวังอะค่ะ
ค่ะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพี่นกเชื่อว่าอาจารย์ก็ น่าจะเข้าใจ ในความลำบากแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมต่างๆนะคะของเราได้นะคะ พอเราเข้าไปเรียนปีหนึ่งถึงปีไหมคะ
ปีหนึ่งค่ะเข้าปีสองเทอมสองอะค่ะที่ออกมา
ค่ะ เพราะอะไรถึงเราถึงต้องตัดสินใจว่าเราเรียนต่อไปไม่ไหวแล้ว
ช่วงพอช่วงหลังจากปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย คือหนูออกไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าเราเริ่มที่จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วคือเราแสดงออกเลยว่าเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะคือเราก็อยู่ในหอในของมหาลัยไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วคือ
ค่ะ
จริงอยู่ว่าเราอาจจะอยู่ได้แต่ว่าคือ คนภายนอกที่เขามองอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามัน
ค่ะ มันไม่ถูกต้องละอืม
อึดอัด ใช่ค่ะมันอึดอัดก็เลยสู้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็หางาน หลังจากเรียนนะคะหลังจากเวลาเลิกเรียนทำ
ค่ะเออ
เป็นงานเด็กเสิร์ฟทำดึกทำตอนกลางคืน
แล้ว วันที่ตัดสินใจนี่ตัดสินใจยังไงคะทำไม
คือวันนั้นมันมีจุดพลิกผันตรงที่ว่า
มัน
คือตอนที่อยู่ข้างนอกเราต้องใช้รถ ค่ะแต่ตัวเองไม่มีแต่ว่า
ค่ะ อืม
มีเพื่อนที่อยู่พักหอเดียวกันเป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกัน
ค่ะ
คือเรียนสาขาเดียวกันไปเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพักอยู่กับเราแล้วเขามีรถแล้วก็ทำงานเหมือนกันกับเรา
อืม อืม
ก็อาศัยเขาไปพอมีช่วงหลังๆเขาย้ายหอ
ค่ะ
ไปอยู่อีกหอหนึ่ง กับเพื่อนเขาอีกคนนึง
ค่ะ
ทีนี้เขาคือมีรถสองคันกับเพื่อนคนนั้นเขาก็เลยให้เก็บรถคันนี้ไว้ให้เราใช้
ค่ะ คือมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะอืม
แล้ววันหนึ่งใช่ค่ะ แล้ววันหนึ่งคือขับรถไปทำงานแล้วเอารถไปจอดไว้หลังร้าน
ค่ะ
ปรากฏว่า เลิกงานรถหาย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่รถเรา
ค่ะ
แล้วคือตรงนี้เราต้องรับผิดชอบเต็มๆเลย
ค่ะ
ก็คือจากที่ว่าหนี้สินทางบ้านมีเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
คือแล้วตรงนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าทางบ้านก็จะมีปัญหาเรื่องการต้องใช้เงินอยู่ด้วย
ค่ะ
ค่ะก็เลย คือมัน พอเราไม่มีรถไปเรียน
รถหายอีกอ่า
ไม่มีรถไปเรียนคือให้เพื่อนมารับก็ไม่ค่อยได้ไป
ค่ะ
แล้วคือหนูไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเรื่องของการเรียนเลยคือหนูต้องมีทุกคนจะต้องมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองเพราะว่าต้องส่งงาน
ค่ะ อ่าใช่เพราะเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่แต่ว่าหนูยังไม่มี
ค่ะ
หนูยังไม่มี
พอขึ้นปีสูงขึ้นไปก็ต้องมีของตัวเองต้องใช้อยู่เรื่อย
ต้องใช้ใช่ หนูก็ต้องไปใช้งานที่มหาลัยแต่ว่า หอพักหนูอยู่อะ
ๆรถ ไกล
กับมหาลัยมันไกล
จะอยู่หอในก็ไม่ได้อีกเพราะเราเป็นผู้หญิงไปแล้ว
ใช่ ใช่มันก็เลย งานก็ส่งไม่ทันจะสอบบางทีก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าไม่มีใครมารับ
ค่ะ
คือถ้าไปคือต้องเดินไปแล้วกว่าจะถึง
ค่ะ
มันก็หมดค่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรียนไม่ทันคือช่วงนั้นงานกองเยอะมากส่งงานไม่ทันจะ คือใกล้สอบแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมันทุกอย่างมันไม่พอหมดเลย
ค่ะ
คือมืดมืดทุกด้านแบบหันไปทางไหนก็คือโทรหาเพื่อนให้มารับ ก็ไม่มา
ค่ะ
คือบางทีเขาก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยไปกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเขาก็ไม่ว่าง
ค่ะ
คือเหมือนมันทุกอย่างรุมเข้ามาหมดเลย
ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจถามแม่ว่าแม่ให้หนูพักก่อนไหม
อืม
หนูรู้สึกว่าเราไม่พร้อมอะแม่
ค่ะ
อุปกรณ์การเรียนหนูก็ไม่มีจะไปเรียนหนูก็ลำบาก
ค่ะ
งานก็กองเยอะแยะส่งอาจารย์ก็ส่งไม่ทันแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยคืองานอะ
อืม
ติดไว้แล้ว
ค่ะ
อาจารย์ติ๊กติดไว้แล้วอะค่ะคือส่งไม่ได้แล้วคือต้องแก้เอา
ค่ะแก้เอาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกอะสิ
ใช่
อา
เพราะว่าลำพังที่ทำงานอยู่ก็ไม่ได้เยอะมากคือพอค่าจ่ายค่าห้องเช่ากับกินอยู่
ค่ะ
ของตัวเองอะค่ะ
อา
ได้แค่นั้น
แล้วเวลา เราเรียนข้างนอกเนี่ยมันก็ต้องมีค่าอุปกรณ์ค่าอะไรแล้ว
ใช่โปรเจกต์
ยิ่งปีสูงขึ้น project มีทำงาน co กับเพื่อนอีกอะไรอีกแล้วถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินอะไรต่างๆเนี่ยคนเพื่อนก็ไม่อยากจะอยู่คู่กับเราเพราะมันก็จะดึงกันลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เขาก็กลัวจะเป็นแบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำงานด้วยเรียนด้วยคือเพื่อนก็เข้าใจว่ามันหนัก
ค่ะ
เขาก็กลัวเราจะไม่ค่อยมีเวลาสนใจให้เขาด้วยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม มันก็เลยเป็นปัญหา
เราก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจถามแม่ก่อนตอนแรกแม่จะให้หนูพักก่อนไหมหนูว่าดรอปไว้ก่อนก็ได้
อืม
หนูว่าเรียนตอนไหนก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ
คือถามแม่อย่างนี้ตอนนั้นร้องไห้มากตอนโทรบอกแม่แม่ก็ คือรถหายคือรถมันไม่ใช่รถเราแล้วเราต้องหาเงินก้อนเนี่ยมาจ่ายให้เขาด้วย
ค่ะ
คือต้องรับผิดชอบตรงนี้เต็มๆก็เลย คือด้วยความที่ว่า เรารู้ว่าฐานะครอบครัวเราเป็นยังไง
ค่ะ
คือบางคนอาจจะคิดว่าเงินก้อนเนี่ยมันน้อย
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับครอบครัวหนูแล้วมันเยอะมาก
สำหรับเรามันเยอะ ค่ะ
ก็เลยว่าหนูคือ แล้วเราคิดเห็นว่า ตอนเนี้ยหนี้ในบ้านอะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วถ้าหนูยังดิ้นต่อไปล่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายคงต้องสูงขึ้นกว่านี้แน่นอน
ก็จะทำให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่
ใช่
พี่น้องอีกหนูเป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ
หนูก็เลย คนที่สองค่ะ
คนที่สองซึ่งพ่อแม่ก็ยังจะต้องรับผิดชอบน้องอีกสองคน
ใช่ค่ะ ก็เลย ตอนแรกก็ตัดสินใจแม่บอกว่าไม่ให้แม่บอกไม่ให้ไม่ให้ออกตอนแรกแม่บอกให้เรียนต่อ
คือพอไปถึงขนาดนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แม่ก็บอกว่าสู้ต่อไปเถอะลูกแม่ลำบากยังไงแม่ก็ทนไหว
อืม
คือคำพูดเนี่ยยิ่งทำให้เราคิดมากว่า
อืม
แม่เราลำบากอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ก็เลยไม่เอาหรอกแม่หนูออกไปช่วยแม่ดีกว่า
อืม
หนูเรียนตอนไหนก็ได้
ค่ะ อืม
อืม คนแก่ๆเขายังไปเรียนได้เลยหนูก็แค่ว่าอย่างนี้ก็เลยแม่ก็เลยถ้าตัดสินใจอย่างนั้นจริงๆก็
ค่ะ
ออกมาก่อนก็ได้
เออ
แต่ที่จริงแม่ก็ไม่อยากให้ออก
ค่ะ แล้ววันที่ตัดสินใจออกมาหนู อ่า รู้สึกเสียดายโอกาสบ้างไหมคะ
เสียดายมากคือตอนนั้นทุกคนที่รู้จักจะแบบว่าคือคัดค้านเต็มที่
อืม
คือบอก ทั้งด่าทั้งว่าค่ะตอนนั้นโดนด่ามา
เพราะ คิดว่าเพราะว่าเราไม่พยายามแล้วเราถึงอยู่ไม่ได้
เขาคิดว่าเราไม่พยายามแต่ที่จริงคือถ้าเขามาเป็นเราเขา จะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การไม่พยายาม
อืมค่ะ
คือเรา เราจะเราต้องคิดว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวคนข้างหลังเราล่ะ
ค่ะ อืม
คือเราจะดิ้นต่อไปเรารอดแล้วคนข้างหลังเขาเป็นแบบไหน
อืม
ตรงนี้ค่ะที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่า
อืม
เราไปคนเดียวไม่ได้เราต้องมีครอบครัวเราต้องพาครอบครัวไปให้หมด
ค่ะ ค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ากรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตอนแรก
อืม
ไม่ได้เข้ามากรุงเทพเลยตอนแรกก็ยังคงทำงานที่เดิมอยู่
ค่ะ
ค่ะยังที่ทำงานที่ขอนแก่นอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าค่าใช้จ่ายมัน ก็คงเงินเก็บไม่พอคงไม่ได้นี่ก็เลยตัดสินใจ
อืม
ออกมาหางาน ในเมืองทำ
ค่ะ
ตอนแรกไปทำโรงงานอุตสาหกรรมแถวสมุทรสาคร
ค่ะ
กับน้า แต่ว่าคือช่วงนั้นเป็นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะค่ะงานมันก็น้อย
ค่ะ อืม
เงินก็น้อยก็เลยตัดสินใจ กลับ
ค่ะ
กลับ กลับบ้านเพื่อที่จะหางานใหม่
ค่ะตอนนั้นไปทำอะไรคะที่นู่นที่บอกเงินน้อย
เป็น สาวโรงงานเป็นโรงงานเกี่ยวกับการแปรรูปอาหาร
ค่ะ
อาหารทะเลแช่แข็งอะค่ะ
อืมค่ะ
ส่งออกแต่ว่างานมันไม่ค่อยมี
ก็คือเป็นสาวโรงงานเลย
ใช่
ค่ะ แล้วอยู่ทำอยู่ได้กี่เดือนคะ
ทำอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ได้ค่ะทำอยู่3เดือนนะคะแล้วก็เลยออก
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็น PC นี่เลยทันทีไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เข้ามาเป็น PC เพื่อนก็แนะนำเข้ามาบอกให้เออมาลองทำดูไหมเงินดีนะไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากมากมาย
ค่ะ ค่ะ
งานไม่ค่อยหนักเพราะไม่หนักเท่าโรงงานเพื่อนบอกอย่างนี้ก็เลยโอเคเดี๋ยวขึ้นไปก็เลยขึ้นมา
อืม อืม ค่ะอืมแล้วเสร็จแล้วก็ได้ทำงาน
ค่ะได้ทำงาน
นะคะต่อไปเรื่อยๆอ่ะพี่นกย้อนกลับไปนิดนึงตลอดเวลาเนี่ย พี่นกเห็นความเป็นผู้หญิงที่หัวใจเด็ดแล้วก็มีความเสียสละแล้วก็รักครอบครัวมากๆนะคะ
ค่ะ
ปัญหาของตัวเองล่ะ
ถ้าพูดถึงจริงๆปัญหาของตัวเองจะมองเป็นเรื่องเล็กมาก
ค่ะ
ถ้าเราเอาไปเทียบกับเรื่องของครอบครัวเรา
ค่ะค่ะ
คือเราสามารถทนได้
อ่า
คือเราทนได้แต่ว่าคือต้องพยายามคิดว่าทำยังไงครอบครัวเราจะดีขึ้นมาก่อน
ค่ะ
คือถ้า คือบางคนหลายๆคนอาจจะว่าทำไมไม่เอาตัวเองก่อนล่ะอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
ทำไมไม่อยากทำไม่อยากคิดอยากจะทำให้ตัวเองดูดีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นเหมือนกันเขาก็
เขาก็
คือชอบจะผลักดันตัวเองไปก่อน
ตัวเองก่อนอืมเขามักจะคิดอย่างนั้น
แต่ทำไมใช่แต่ทำไมเราถึงไม่คิดเลย
ค่ะ
เราก็บอกว่าไม่รู้สึก
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่อยากใช่ไหม
ไม่อยากไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคือจริงเราอยากมากแต่พอเรามอง มองกลับไปที่ครอบครัวเรา
ค่ะ
แล้วเราบอกว่ามันทำไม่ได้คือจะเอาแต่ความสุขของตัวเองเหรอ
ไม่ได้
มันไม่ได้
อืม
คือเราต้องมองว่าคือเราสบายแล้ว
ค่ะ
เรามีความสุขแล้วพ่อแม่เรามีความสุขด้วยไหม
ค่ะ
ตรงนี้ที่มอง
ปัจจัย การที่เราจะ รักษาอาการที่เราเป็นเนี่ยหรือเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราให้มันตรง